วันนี้ก็จะมากินมาม่าที่ลดราคานี้นะฮะ จาก 11 บาทลดยำๆไม่ได้จ่ายนะ นี่ รอต้มน้ำครับผม รอครับผม รอวัตถุดิบก่อนนะครับ วัตถุดิบ หาวัตถุดิบ วัตถุดิบเรายังไม่มีเลย เราจะใส่อะไรไปก่อน เนื้อหมูหรือว่า ไข่ดี มันไม่มี หมูทรงหมูสับมั่งเหรอว่าที่บ้าน หรือกูต้องสับเอง เนื้อหมู รอกูแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรอชำแหละหมูก่อน นี่นะครับ เดี๋ยวรอก่อน ตอนนี้ก็ต้มเสร็จแล้ว ไม่แทบไม่เห็นน้ำเลย ดู เนี่ยใส่หมูสับหมูแหลกเลย แต่ยังไม่ละเอียดยังไม่แยกกัน หมูเป็นก้อนนะผม ดูดิฮะ ก็มาม่ารสนี้หมด ยังไม่หมดอายุครับ เหลืออีก 16-17 วัน ก็หมดแล้ว ก็เราต้องรีบกินซะ มายั่วตอนดึกก็ขอโทษด้วยแล้วกัน ตอนดึกขอโทษด้วยแล้วกัน นี่ปิดคลิปแล้ว ขอสวบเลยแล้วกัน บ๊ายบาย